สวัสดีครับเพื่อนๆ เรานะครับมีไอเดียในการเทรด Forex แบบทำธุรกิจก็คือ เรากำหนดเทรด setup ให้กับระบบเทรดของเรานะครับจาก Higher Time Frame นะครับ วันนี้ก็เรา มี บี ที ซี นะครับ ยู เอส ดี นะครับให้เล่นกันนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับว่า เราจะกำหนดหน้าเทรดยังไงนะครับในเมื่อวันเสาร์อาทิตย์นะราคานะครับมันไม่ค่อยรุนแรงไม่ค่อยมีความผันผวนนะครับ ใน บี ที ซี นะครับ ยู เอส ดี วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ย ผมกำหนดหน้าเทรดเป็นนะครับ short นะครับ short position นะครับก็คือเราจะเน้นหน้า sell นะครับเน้นหน้า sell โดยที่นะครับ ดู higher time frame เนี่ยเป็น time frame นะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะไปนะครับ ดูใน time frame เล็กนะครับเพื่อที่จะเข้าเทรดได้นะครับ วันนี้ก็ เราดู time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วก็เป็นขาลงนะครับเราก็จะรอให้มัน rebound กลับมานะครับคราวนี้เราก็จะไปดูใน time frame เล็กนะครับว่ามันมีการเบรกโครงสร้างบริเวณไหนบ้างนะครับในส่วนของ time frame ห้า นาทีนะครับมันก็จะมีการเบรกลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วคราวนี้ ตัวที่ เบรกล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นโซนนี้นะครับนั้นเราก็จะรอให้ราคาเนี่ยมาที่โซนนี้เราก็เปิดสถานะ sell ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะนะครับ มีโอกาสนะครับ ได้ออเดอร์นะครับ sell ตรงนี้นะครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะนะครับ กำหนด เอส แอล นะครับ ไว้ที่นะครับบริเวณนะครับแนว ที่เป็น supply zone ก่อนนะเนี่ยนะครับโซนตรงเนี้ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะตั้ง เอส แอล ไว้บริเวณโซน ข้างบนนี้ได้นะครับ แล้วนะครับ ที พี ของเรานะครับก็จะอยู่สักหนึ่งต่อสองนะครับขึ้นไปนะครับถ้าเพื่อนเปิด อี พี หนึ่งนะครับ อี พี หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ อี พี หนึ่ง ที พี หนึ่ง อาจจะนะครับสัก หนึ่งต่อสอง สอง อาร์ นะครับ สอง อาร์ อ่า อี พี สอง นะครับอ่า อี พี สอง เอ่อ อี พี สอง ที พี อาจจะสัก สี่ อาร์ หรือ สาม อาร์ อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ นะครับฝึกนะครับว่าเราจะกำหนดนะครับ ที พี ไว้ตรงไหนแล้ว เอส แอล ไว้ตรงไหนนะครับอันนี้เดี๋ยวเราเรามาใช้ cursor นะครับดึงดูว่าเรานะครับวัดระยะดูว่ามันจะนะครับห่างประมาณกี่จุดนะครับแล้วก็ ที พี ของเรานะครับที่แนวรับนะครับก่อนหน้านี้นะครับมันจะได้กี่ ที พี นะครับเราก็จะวัดดูก่อนนะครับกดตรงนี้นะครับเราก็จะลองลากดูนะครับว่าถ้าจากจุดนี้นะครับมาที่มาที่ supply zone ก่อนหน้านั้นซ้ายมือตรงนี้นะครับก็จะประมาณสามร้อยห้าสิบจุดนะครับอันนี้เวลาเราดึงลงไปข้างล่างเนี่ยมันเจ็ดร้อยแปดสิบจุดก็ได้ สอง อาร์ พอดีนะครับในส่วนนี้นะครับคือแนวแนวรับนะครับแนวรับก่อนหน้านี้ก็จะเป็น ที พี หนึ่ง นะครับแล้วคราวนี้เราก็จะไปดูนะครับเป้าหมายนะครับของกราฟราคาที่มันจะพุ่งตรงต่อไปใน time frame ใหญ่มันก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับฉะนั้นแล้วถ้าเราวัดจากตรงนี้นะครับเมื่อกี้นะครับอันนี้แท่งกระทิงสีฟ้าขึ้นไปเนี่ยนะครับประมาณแปดร้อยจุดนะครับประมาณแปดร้อยจุดฉะนั้นถ้านะครับ สี่ อาร์ ก็จะอยู่บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยประมาณนี้นะครับฉะนั้นแล้วเราก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ สี่ อาร์ นะครับอันนี้คือเราไปดูนะครับ demand zone นะครับซ้ายมือก่อนหน้านี้นะครับของ time frame ใหญ่ก็ทำให้เรารู้ว่าเป้าหมายต่อไปของนะครับ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับจากนะครับ supply zone ใหญ่เนี่ยมันก็เป้าหมายก็คือเนี่ยครับ demand zone ก่อนหน้านั้นมันก็ลงมาจริงๆนะครับคราวนี้เรานะครับเด้ง sell นะครับเราก็จะไปดูว่ามันถึงเวลาของเราหรือยังนะครับโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าเราใช้นะครับเรื่องของ value zone อันนี้เป็นนะครับ value zone นะครับเข้ามานะครับเป็นตัว confirm อีกทีหนึ่งนะครับก็คือณตอนนี้นะครับราคานะครับกราฟราคาหรือแท่งเทียนเนี่ยนะครับมันเข้ามาอยู่ในโซนนะครับ value zone ที่ อี เอ็ม เอ เส้นห้าสิบนะครับเส้นห้าสิบเส้นหนึ่งร้อยนะครับอยู่ระหว่างสองเส้นนี้นะครับยิ่งถ้ามันเบรกเส้นหนึ่งร้อยขึ้นไปแล้วก็นะครับมีการกลับตัวลงมาก็จะเป็นการ confirm ที่จะลงนะครับหรือว่าเบรกเส้นห้าสิบแล้วก็นะครับทะลุลงมานะครับทะลุลงมาเนี่ยทะลุลงมาต่ำกว่าเส้นห้าสิบนี้ก็เป็นการ confirm ว่าจะลงแล้วนะนะครับอันนี้นะครับส่วนในการเทรดด้วยนะครับ break of structure เวลาราคานะครับ rebound กลับมาที่นะครับกลับมาที่ supply zone ก่อนหน้านี้นะครับเราก็สามารถที่จะ sell ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับมันเคลียร์ liquidity ตรงนี้นะครับสภาพคล่องตัวนี้ไปแล้วนะครับในส่วนของ time frame ห้านาทีนะครับเราสามารถที่จะออกออเดอร์ sell บริเวณนี้ได้เลยนะครับส่วน เอส แอล นะครับอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับก็จะอยู่บริเวณนะครับ supply zone ตรงเนี้ยนะครับ supply zone ตรงเนี้ยเราก็ยอมเท่านี้นะครับประมาณนี้นะครับประมาณสามร้อยถึงสาม ร้อยห้าสิบ นะครับ สามร้อย ถึง สามร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆนะครับบีบ เอส แอล ให้แคบได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าเป็น time frame หนึ่งชั่ว อ่า หนึ่งนาทีนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่ามันเริ่มมี divergence ในส่วนของขาลงแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะบีบ เอส แอล ให้แคบนะครับ อยู่บริเวณนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของ เอส แอล นะครับ ถ้าเพื่อนๆเทรดนะครับ ด้วยระบบ Mum City ใน ก็คือเราใช้โมเมนตัมนะครับ เข้ามาช่วยอย่างเงี้ยนะครับ แต่เพื่อนๆบางท่านอาจจะรอนะครับ บริเวณนี้ก็เราสามารถที่จะนะครับ เปิดสถานะ sell ได้นะครับ โดยที่ถ้าเป็นนะครับ Divergence หรือ Mum Strategy ของ Time Frame หนึ่ง นาทีนะครับ ที พี ของเรานะครับ ก็จะอยู่ สาม โซนเนี้ยนะครับ สาม โซน หนึ่ง สอง สาม อันนี้ Time Frame หนึ่ง นาทีนะครับ เอส แอล ของเราก็จะแคบนะครับ จากตรงนี้ขึ้นไปก็จะอยู่ที่ประมาณกี่จุด เดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะครับ จากตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ก็จะประมาณประมาณ หนึ่งร้อย จุดเองนะครับ จาก สามร้อย จุดหรือ หนึ่งร้อย จุด แล้วถ้าเราลากมาที่นะครับแนวรับนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น สาม อาร์ นะครับ ถ้าไปข้างล่างก็จะประมาณอันนี้ประมาณ ห้า อาร์ นะครับ พอล่างสุดก็จะประมาณ หก อาร์ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับมี skill มีทักษะในการฝึกนะครับ ระบบของตัวเองนะครับ มาอย่างยาวนานแค่ไหนอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆพิจารณานะครับ